สวัสดีค่ะช่องแม่น้องโฮมจ้า หลังจากกินปลาเผาแล้วค่ะมากินบ่ได้ถ่ายด้วยจ้ะ กินหมากทุเรียนจ้ะ ลดราคาด้วยจ้ะ อยู่ในบิ๊กซี จากราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ลดเอ่อลดหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหลือสี่เหลือสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยเจ็ดบาท ไปเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้อง บาท สามร้อยบาท เอิ้นคุณยายกินแหน่ คุณแม่มากินนำเด้อ แม่น้องโฮปว่าสิบ่ซื้อจ้ะ แต่ว่าด้วยความที่ ชอบมากจ้ะ ทุเรียนค่ะ เป็นสิ่งที่แม่น้องโฮปชอบที่สุดค่ะ มาจ้ะ มาเด้อ อืม หวานมากค่ะ อืม บ่ได้กินคือใจสิขาดนะจ๊ะทุเรียน อืม อืม หวานแห้งจ้ะ อืม ลดเสียงก่อนจ้ะ แม่น้องโฮปดูหนังใน Netflix นะคะ ติดตั้ง อินเทอร์เน็ตนะคะ หนังก็จะมีใน Netflix นะคะ แต่ส่วนมากจะพากย์ภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ดูหนังไทยอยู่ มาเว้าเรื่องหนังนะจ๊ะมันสิเว้าเรื่องหนังมันสิผิดอยู่บ่เนาะผิดกฎอยู่บ่เนาะ ไปเบิ่งเด้อจ้ะหนังเรื่องหมากปริญเล่น เอ่อเดี๋ยวสิเว้าชื่อหนังให้เบิ่ง หนังเรื่องไอ้ อิหยังก่อไอ้เรื่อง ไอ้ จอมขมังเวทจ้ะจอมขมังเวทภาคล่าสุดนี่จ้ะ ที่หมากปริญเล่นจ้ะ เอา สนุกจ้ะ อืม กาดเบิ่งหมากทุเรียนนะ สามร้อยบาทค่ะ ลดอยู่ในบิ๊กซีนะคะมันลดเราไปช่วงที่เขาลดพอดีนะคะเราโชคดีค่ะหวานมากเลยค่ะ แต่แม่น้องโฮปก็จะ หา กล่องมาใส่ไว้นะคะ กินสามวันนะคะ สองสามวันค่ะ เราจะต้องถนอมมันหน่อยนะคะ กินไปเรื่อย อร่อยมากเลยค่ะ อืม ผู้อยู่เมืองนอกเพิ่นกินเชอร์รี่เนาะจ้า เชอร์รี่บ้านเฮาแพงจ้า ในห้างบ่มีขายจ้า เชอร์รี่ เอ่อ กีวีนะคะ สตรอเบอรี่บ้านเมืองไทยตอนนี้แพงมากนะคะ แพง แต่แต่ว่าทุเรียนก็เริ่มลงมานะคะ ไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ เมืองนอกเชอร์รี่กำลังออกนะคะช่วงนี้เนาะ สตรอเบอรี่ออกเพราะว่า เมืองนอกตอนนี้กำลังหน้าร้อนนะคะ กำลังเป็น summer เนาะ เมืองไทยก็ฝนตกค่ะ หน้านี้ไม่มี มะม่วงก็หมดแล้ว ทุเรียนก็หมดแล้วไอ้เงาะก็เริ่มหมดแล้วค่ะ มังคุดก็เริ่มหมดแล้ว หน้านี้หน้าฝนนะคะ มาเด้อผู้ใดอยู่เมืองนอกก็ดี เมืองนอกเมืองนา มากินหมากทุเรียนนำกันจ้ะ หาคลิปหานาทีเนาะแม่น้องโฮปสิลงสองคลิปเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ฝากกดติดตามช่องแม่น้องโฮปนำเด้อจ้า ดูน้อยๆ ดูนานๆนะจ๊ะ เป็นกำลังใจกันเนาะจ้ะกำลังใจช่องใหม่นำเนาะจ้ะผู้เพิ่นที่เอ่อ ช่องติดตามบ่ทันหลายแม่น้องโฮปก็ ฝากอันนั้นเพิ่นนำเนาะจ้า ใครที่เห็นช่องเพิ่นแม่น้องโฮปจะสนับสนุนที่สุดก็คือช่องเด็กนะคะ ช่องเด็กๆก็จะ มีคอมเมนต์ไม่มีคอมเมนต์เขาก็เห็นนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์มันถูกปิดอยู่แต่ว่า ถึงคอมเมนต์ถูกปิดอยู่แต่ถ้าเขียนเข้าไปก็จะเห็นอยู่นะแต่เขาก็จะเห็นนะคะว่าเราไปดูนะคะเพราะมันมี ช่องทางให้ดูอยู่ค่ะ แม่น้องโฮปไม่สนว่าจะเป็นปิดคอมเมนต์หรือไม่ปิดคอมเมนต์แต่ก็ดูให้หมดเลยนะคะถ้าปิดคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ปิดนี่จะดูให้จนจบเลยนะคะ โดยเฉพาะช่องเด็กๆเนาะ สนับสนุนเด็กๆค่ะ อืม ขอลาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ